เครือข่ายจังหวัดปทุมธานีมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์โอทอปของจังหวัดโดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบสร้างโอกาสในการแลกเปลี่ยนเยอะทัฒนา เรียนมาทอทางการจำหน่ายแกนสินค้า โครงสร้างและบทบาทของเครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีกรมการพัฒนาชุมชนเป็นหน่วยงานหลักที่สนับสนุนให้จังหวัดจัดตั้งเครือมีโอทอปในระดับแพและระดับจังหวัด เครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนการพัฒนาขีดความสามารถของผู้ผลิตผู้ประกอบการโอทอปในการยกระดับพาและพัฒนาและพัฒนามีมูลค่าเพื่อความและสร้างสรรค์นวัตกรรม คณะกรรมการเครือข่ายองค์ความรู้ เค บี โอ นส่วนกลางจังหวัดปทุมธานีมีบทบาทในการพิจารณาวิเคราะห์ศักยภาพผลิตภัณฑ์และความต้องการและพัฒนาพันธุ์ของผู้ผู้ประกอบการเพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพและสอดคล้องกับความต้องการของตลาด สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานีเป็นหน่วยงานที่ดำเนินการโครงการต่างๆเพื่อส่งเสริมและพัฒนาโอทอปของจังหวัดเช่นโครงการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โอทอปเด่นจังหวัด กิจกรรมและโครงการที่เกี่ยวข้องจังหวัดปทุมธานีมีการจัดกิจกรรมและโครงการต่างๆเพื่อส่งเสริมโอทอปอย่างต่อเนื่องเช่นงานจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอทอปและของดีเมืองกระทอง มักจัดขึ้นตามศูนย์การค้าต่างเช่นเซียรังสิตฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอยุธยาซีรีพาร์คศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเซ็นทรัลเวสเกตเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการได้นำเสนอสินค้าและเพิ่มช่องทางการตลาดโครงการเพิ่มขีดความสามารถชุมชนท่องเที่ยวโอทอปนวัตวิถีและยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น โครงการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โอทอปเด่นจังหวัด คันเลียพันผลิตภัณฑ์โอทอปที่โดดเด่นไกลตลาดเก็ตเประสบความสำเร็จและพัฒนายกระดับน้ำมันเกียรติไลเมียของจังหวัด